สัญญาณมันกะมันจะลำบากนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ค่ะ อ่าคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะฝากอ่าดูคลิปให้พี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะสัญญาณไม่ดี ปัญหาหนัก <laughs> นะคะก็เลยเนี่ยค่ะพยายามตอนกลางคืน ก็ตอนหัวค่ำก็ไม่ได้ก็พี่กันก็ สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่กัน พี่กันไม่ได้ไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ อ่า มันก็ ก็รอรอไปจน จนมันแบบ มันมันสว่างโล่งแล้วนะคะ ก็ลอง ค่ะ อ่าคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะฝากอ่าดูคลิปให้พี่กันด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่กัน พี่กันไม่ได้ไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ อ่า นี่เป็นเพราะสัญญาณนะคะ ก็เลยไลฟ์สดไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งนี่เป็นเพราะสัญญาณนะคะ ก็เลยไลฟ์สดไม่ค่อยได้นะคะเพื่อนๆอย่าเพิ่งต้องเข้าฤดูฝน ก็เลย อ่า สัญญาณมันกะมันจะลำบากนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ ฝากฝาก ช่องพี่กันด้วยนะคะ นี่ก็ดึกมากแล้วนะคะเพื่อนๆพี่กันก็ หากาแฟมากินนะคะ ก็หาเลยต้องดูตอนดึกๆก็เออ เพราะว่าตอนดึกๆนี่มันก็ดูเงียบๆแล้วก็มัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่กัน พี่กันไม่ได้ไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ติดติดขัดขัดอะนะคะ แต่ก็ต้องดูนะคะต้องดูนะคะเพราะว่ามันจำเป็นต้องดูนะคะ ช่วงเข้าฤดูฝน ก็เลย อ่า สัญญาณมันกะมันจะลำบากนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็นะคะก็อยากออกมาไลฟ์สดเพื่อจะ พบปะพูดคุยกับเพื่อนๆนะคะ อืมแต่ว่าสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะคะแล้ว อืม ก็ กินขนมไปด้วยกินกาแฟไปด้วยดูคลิปไปด้วยนะคะ อืม สาเหตุที่พี่กันไม่ได้ไลฟ์สดนะคะเพื่อนๆคือบ้านพี่กันอะสัญญาณมันไม่ค่อยดีนะคะ จริงๆแล้วพี่กันก็อยากไลฟ์ สั่งกาแฟมากินขนมปัง เพื่อจะได้ดูคลิปเพื่อน เพราะว่าเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันอากาศมันไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วง <coughs> เริ่มเข้าฤดูฝนนะคะมันมีการช่วงก็ ก็รอรอไปจน จนมันแบบ มันมันสว่างโล่งแล้วนะคะ ก็ลอง มืดฝนมาเรื่อยๆ <coughs> อืมขอโทษค่ะ จนถึงค่ำนะคะ มันก็มืดฝนมันจนถึงค่ำแล้วก็พี่กันพี่กันก็ฝากช่องน้อยๆของพี่กันไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าพี่กัน เอฟ หนึ่ง นะคะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันและเราจะโตไปด้วยกัน มาค่ะกินกาแฟตอนดึกๆเดี๋ยวดูคลิปเสร็จก็ อาบน้ำนอน มันก็ ก็รอรอไปจน จนมันแบบ มันมันสว่างโล่งแล้วนะคะ ก็ลอง มืดฝนมาเรื่อยๆ <coughs> อืมขอโทษค่ะ จนถึงค่ำนะคะ มันก็มืดฝนมันจนถึงค่ำแล้วก็พี่กัน สวัสดีค่ะเพื่อนๆพี่กัน พี่กันไม่ได้ไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ อ่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ติดติดขัดขัดอะนะคะ แต่ก็ต้องดูนะคะต้องดูนะคะเพราะว่ามันจำเป็นต้องดูนะคะ ตอนกลางวันไม่ได้ดู หนึ่ง ต้องดูหลาน หนึ่งต้องดูหลานสอง สัญญาณไม่ดี ปัญหาหนัก <laughs> นะคะก็เลยเนี่ยค่ะพยายามตอนกลางคืน ก็ตอนหัวค่ำก็ไม่ได้ก็พี่กันก็ พี่กันยัง ดูคลิปเพื่อนนะคะไปดูคลิปเพื่อนนะคะ ก็หากาแฟมากินนะคะเลยต้องดูตอนดึกๆก็เออ เพราะว่าตอนดึกๆนี่มันก็ดูเงียบๆแล้วก็มันอ่า อย่าเพิ่งลืมพี่กันกันนะคะพี่กันก็ยังไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะพี่กันพี่กัน เอฟ หนึ่ง นะคะพี่กัน เอฟ หนึ่ง นะคะก็ยังไลฟ์สดอ่า อย่าเพิ่งลืมพี่กันกันนะคะพี่กันก็ยังไลฟ์สดเหมือนเดิมนะคะพี่กันพี่กัน เอฟ หนึ่ง นะคะพี่กัน เอฟ หนึ่ง นะคะก็ยังไลฟ์สดต้องดูตอนดึกๆก็เออ เพราะว่าตอนดึกๆนี่มันก็ดูเงียบๆแล้วก็มัน ฝนมันจะตกแต่ก็แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ตกนะคะแล้วก็มันก็จะ ฝากฝาก ช่องพี่กันด้วยนะคะ นี่ก็ดึกมากแล้วนะคะเพื่อนๆพี่กันก็ หากาแฟมากินนะคะ ก็หา ฝนมันจะตกแต่ก็แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ตกนะคะแล้วก็มันก็จะ หากาแฟมากินขนมปัง เพื่อจะได้ดูคลิปเพื่อน เพราะว่ามืดฝนมาเรื่อยๆ <coughs> อืมขอโทษค่ะ จนถึงค่ำนะคะ มันก็มืดฝนมาจนถึงค่ำแล้วก็พี่กันกาแฟมากินนะคะเพราะว่า มันก็ ก็รอรอไปจน จนมันแบบ มันมันสว่างโล่งแล้วนะคะ ก็ลอง ลองว่าจะเข้าไปไป ไลฟ์สดแต่ปรากฏว่าไลฟ์สดไม่ได้นะคะมันไม่มีสัญญาณพี่กันก็เลยพยายามลองลองไป ตอนกลางวันไม่ได้ดู หนึ่ง ต้องดูหลาน หนึ่งต้องดูหลานสอง สัญ ตอนกลางวันไม่ได้ดู หนึ่ง ต้องดูหลาน หนึ่งต้องดูหลานสอง สัญ สวัสดีค่ะเพื่อนเพื่อนพี่กัน พี่กันไม่ได้ไลฟ์สดอีกแล้วนะคะ อ่า ก็ ตอนกลางวันอะตอนกลางตอน <coughs> ตอนกลางวันนะฝนมันจะตกนะคะเลยต้องดูตอนดึกๆก็เออ เพราะว่าตอนดึกๆนี่มันก็ดูเงียบๆแล้วก็มันไปขึ้นบ้านบ้าน ของเพื่อนๆนะคะ ก็ก็ไปขึ้นได้อยู่แป๊บหนึ่งก็ตกเวทีเหมือนเหมือนเดิมนะคะเป็นเพราะสัญญาณนะคะของพี่กัน อืม ก็ กินขนมไปด้วยกินกาแฟไปด้วยดูคลิปไปด้วยนะคะ อืม ฝนมันจะตกแต่ก็แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ตกนะคะแล้วก็มันก็จะ ฝนมันจะตกแต่ก็แต่ก็ไม่เยอะแต่ก็ตกนะคะแล้วก็มันก็จะ ลองว่าจะเข้าไปไป ไลฟ์สดแต่ปรากฏว่าไลฟ์สดไม่ได้นะคะมันไม่มีสัญญาณพี่กันก็เลยพยายามลองลองไป เขาเรียกอะไรอ่ะ ติดติดขัดขัดอะนะคะ แต่ก็ต้องดูนะคะต้องดูนะคะเพราะว่ามันจำเป็นต้องดูนะคะ สั่งกาแฟมากินขนมปัง เพื่อจะได้ดูคลิปเพื่อน เพราะว่ามันก็ ก็รอรอไปจน จนมันแบบ มันมันสว่างโล่งแล้วนะคะ ก็ลอง พี่กันยัง ดูคลิปเพื่อนนะคะไปดูคลิปเพื่อนนะคะ ก็หากาแฟมากินนะคะบาย บาย อืม เลยต้องดูตอนดึกๆก็เออ เพราะว่าตอนดึกๆนี่มันก็ดูเงียบๆแล้วก็มันไปขึ้นบ้านบ้าน ของเพื่อนๆนะคะ ก็ก็ไปขึ้นได้อยู่แป๊บหนึ่งก็ตกเวทีเหมือนเหมือนเดิมนะคะเป็นเพราะสัญญาณนะคะของพี่กันพี่กันก็ฝากช่องน้อยๆของพี่กันไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆอ่าพี่กัน เอฟ หนึ่ง นะคะคิดเหมือนกันทำเหมือนกันเวลาเดียวกันอุดมการณ์เดียวกันและเราจะโตไปด้วยกันเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันอากาศมันไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วง เริ่มเข้าฤดูฝนนะคะมันมีการไม่มีฝนฟ้าอากาศนะคะตอนดึกๆพี่กันก็เลยลองดูปรากฏว่าสัญญาณมันก็พอไปได้ก็เลยลองดูนะคะแต่ก็แบบไปแบบ แบบ ช่วงเข้าฤดูฝน ก็เลย อ่า สัญญาณมันกะมันจะลำบากนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆก็ไปขึ้นบ้านบ้าน ของเพื่อนๆนะคะ ก็ก็ไปขึ้นได้อยู่แป๊บหนึ่งก็ ตกเวทีเหมือนเหมือนเดิมนะคะเป็นเพราะสัญญาณนะคะของพี่กันเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าช่วงนี้มันอากาศมันไม่ค่อยดีนะคะเพราะว่ามันเป็นช่วง